ควบคุมการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่กระทรวงสาธารณสุข มีเป้าหมายเพื่อลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุหรือการก่ออาชญากรรมนั้นนะคะ ประชาชนก็มองว่านี่อาจเป็นมาตรการที่ไม่สามารถควบคุมเรื่องนี้ได้ทั้งหมด ไปฟังเสียงสะท้อนจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้จากรายงาน
ถือเป็นความตั้งใจของหน่วยงานกำกับดูแลที่ต้องการลดการสูญเสียหรือป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลแห่งความสุขหลังพบสถิติว่าช่วงปีใหม่และสงกรานต์เป็นช่วงของการเกิดอุบัติเหตุหรือการก่ออาชญากรรมได้มากที่สุดจึงต้องออกกฎหมายควบคุมการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มองว่าการออกกฎหมายนี้ไม่ได้เป็นการจำกัดสิทธิ์ของบุคคลแต่ต้องการลดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตที่อาจเกิดขึ้นได้และจากผลการศึกษาทั่วโลกพบว่ามาตรการที่ออกมาดูแลสามารถพิสูจน์ได้ว่าลดการสูญเสียเกิดขึ้นได้จริง
ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้กินเหล้าติดอันดับโลกเท่านั้นนะครับ ในแง่ของอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ก็มีการตายนะครับ มีการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีการตายติดอันดับโลกเช่นเดียวกันนะครับอันเป็นการห้ามขายในลักษณะของเพื่อลดการบาดเจ็บล้มตายพิการ ของประชาชนคนไทยในวันที่มีการบาดเจ็บล้มตายพิการสูงสุดครับ
แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของการออกกฎหมายแต่ในมุมมองของธุรกิจร้านอาหารกลับเห็นว่าไม่น่าจะมีผลกระทบต่อยอดขายเพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สร้างรายได้เพียงร้อยละยี่สิบของยอดขายทั้งหมดและพร้อมที่จะสนับสนุนมาตรการนี้
แต่ในความเป็นจริงอย่างที่บอกมาเนี่ยนะคะว่า เอ่อยอดขายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านอาหารเท่านั้นเองค่ะ เราก็ คือการกินเนี่ยเราห้ามการกินไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงเนี่ยคนคงยังซื้ออยู่ ยังถืออยู่ยังติดอยู่กับตัวเองอยู่เนี่ย แต่ว่าบรรยากาศที่มันสนุกสนานมันเกินไปแล้วมันเกิดการสูญเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็สนับสนุนนะคะ ที่จะให้ออกกฎหมายอะค่ะ
ขณะที่มุมมองของประชาชนเห็นว่าอาจเป็นมาตรการที่ไม่สามารถควบคุมได้เต็มที่เพราะช่วงเทศกาลที่จะต้องมีงานสังสรรค์แม้จะมีการจำกัดพื้นที่และวันจำหน่ายแต่อาจเกิดการลักลอบจำหน่ายได้เช่นกัน
มันเป็นส่วนหนึ่งที่แบบ สังสรรค์ครอบครัวพี่น้องมาเจอกัน ถ้าไม่มีเหล้ามันก็ไม่คืนเคงไม่สนุกมันมีกฎหมายตั้งหลายอย่างที่แบบ ห้ามนู่นห้ามนี่แต่สุดท้ายเขาก็แอบทำอย่างเงี้ยเออมันคงไม่ได้อะค่ะ ความคิดหนู
ทำได้เป็นบางส่วนนะ แต่ทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะว่าความเป็นจริงมันมันไม่มีอะไรเต็มร้อย คนเขาจะกินน่ะ ถึงแม้เขาไม่ขายตรงนี้ที่อื่นเขาก็ขายใช่ไหมเขาก็หากินจนได้
การออกกฎหมายนี้อาจจะเป็นต้องรับฟังเสียงจากทุกฝ่ายขณะเดียวกันความปลอดภัยของประชาชนถือเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะในช่วงแห่งความสุขที่ไม่ควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสูญเสียทีมข่าวเศรษฐกิจห้องข่าว เอ็น บี ที